ชุนสี
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชุนสีนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแอปเอซ่าแบบไม่พูดโต้ตอบ ใครที่หลุดขำเยอะที่สุด เราจะมีบทลงโทษให้
พี่พี่ข่าวมันป่ะ โอ้ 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 หน้านิ่งหน้านิ่งไอ้อ้วนไอ้ควาย
โอ้ยเด็กเหี้ย ไอ้สัตว์
สวัสดีครับ
ยิ้มหนึ่งยิ้ม ยิ้มไม่นะ
แล้วค่ะพี่ Are you come from Hello ชื่อค่ะ I'm from Thailand มึงนะมึงนะ ไอเฮียมา
สวัสดีครับพิซซ่าคอมพานีสิบเจ็ดสิบเอ็ดรับพิซซ่านั่นไหนดีครับ สวัสดีครับ
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ พิซซ่าคอมพานีสิบเจ็ดสิบเอ็ดรับพิซซ่านั่นไหนดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพิซซ่าคอมพานีสิบเจ็ดสิบเอ็ดรับพิซซ่านั่นไหนดีครับ
ยังไม่ไปอีกเหรอไอ้เหี้ย
มึงก็ไม่ไปสักที
คุณนึกว่าไปนานแล้ว
สวัสดีครับ
เอ้ายัง อันนี้ เสาสีใช่ไหม
มีพิซซ่าจริงๆเหรอ
สิบเจ็ดสิบ
สวัสดีครับพิซซ่าคอมพานีสิบเจ็ดแล้วพิซซ่านั่นเองครับ
ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ พิซซ่าคอมพานีสิบเจ็ดสิบเอ็ดแล้วพิซซ่าหน้าไหนดีครับ สวัสดีครับ พิซซ่าคอมพานีสิบเจ็ดสิบเอ็ดแล้วพิซซ่าหน้าไหนดีครับ
กูยังชอบแม่งเลย
สวัสดีครับ
ต้องให้รางวัลพนักงานดีเด่น
สวัสดีครับ
อีเหี้ยแม่ง
มันไปยัง
ยังไม่ไป <laughs> ยังไม่ไปเลยอะ
ขอเห็นหน้ามันหน่อยดิ
ยังไม่ปัดผมว่าไม่ปัดนะครับ
คือพูดแบบ
ขายพิซซ่า
เหมือนแบบว่า
โอ้ย
เฮียแบบตั้งโปรแกรมมาให้แม่งพูดแค่คำเดียว
ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับพิซซ่า
ครับครับพี่ครับผมผมยังไม่รับประทานตอนนี้ครับพี่ ยังไม่
ไม่แดกไม่แดกไอ้สัตว์ หยอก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 ไปแล้วพี่
ครับผม เฮียโคตรป่วน
นี่ครับ
ไอ้เหี้ยพี่ยอม ยอม
เออพี่สวัสดีครับ อะไรวะ
โดนเลยไอ้เหี้ย
คนแรกก็โดนเลย
พี่พี่พูดตามหน่อยพี่เหรอ
เออว่าไง
พูดตาม ยายจะลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายลายใหญ่ไหลร้อย ขามขาม เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอไล่เนี่ย
เอาเหี้ยลืมไลค์ให้
ดูดไปไม่ไหนเหี้ย
เฮ้ย สองเลยเฮีย
อ้าว
สวัสดีครับ
แจงดิ You are from Thailand.
หน้าหวานหน้ามืดแต่
หน้าอย่างฮา
อย่างนี้หน้าหวาน
No, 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 no,
ไอ้เหี้ยเออ
เหี้ยเหมือนพระเลยวะ
no, no, no,
นี่คือวัตถุดิบ ให้เพื่อนกินกันนะครับ และนี่ก็คือบทลงโทษ ของผู้แพ้ แดก
เหี้ยไฟ
เลยนะอันนั้น
เริ่มแดงแล้ว
เผ็ดปะเนี่ย เฮ้ยเผ็ดจริงเปล่าแหมเพื่อนมา
เฮ้ยไม่เชื่อไอ้เหี้ยไม่เชื่อหรอกว่าเผ็ดอ่ะ
ลองช่วยกินหน่อย เออ
ใครจะไปเชื่อวะไอ้เหี้ย
มา
ใครจะไปเชื่อ
เออดูพริกโคตร
เนี่ยแค่เนี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยขนลุกเลยสัส
เออ
เอาแบบไหนตามใจมึงตักให้กูจะให้กูกินแบบไหนตักเลย อืม
ร้องไห้แล้ว
ไม่เผ็ดหรอกเฮ้ย เฮ้ยสองเม็ดเลยนะสองเม็ดเลยนะบอกให้ตักให้อะ สองสามเม็ดเลยนะ
ช่วยหน่อย
เอ้ยมา
เป็นโน
ดูดิเหี้ยชีสแบบยังยาวอ่ะ
ลูกชู
เออ โคตรสด
โอ้ย
หืม
เป็นไงครับ น้ำตามา
มันกำลังมา
มึง มาช้าแต่มาชัวร์
โอ้ยเหี้ยเผ็ดจริง
เดี๋ยวว่าว่าเหี้ย
เผ็ดจริง จริงๆเลย
ร้องร้องไห้
โอ้ยเผ็ดเผ็ด
เฮ้ย
เมือกแตกเลยเหรอ
เห็นก็ต้องช่วยเพื่อนแล้วล่ะ
อือเผ็ดจริงครับคุณผู้ชม โอ้โห เผ็ดเหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่เป็นคนเหงื่อแตกอย่างง่าย
เป็นไร
แสบท้องมันโดนเล่นของไอ้เหี้ย แสบแสบท้องจริง ท้องยิ่งว่างๆอยู่
โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วกับคลิปแรกของพวกเราชุนสีฝากกด
ไลค์กดแชร์
กด subscribe ให้พวกเราด้วยครับผม สิบห้า
คีย์บอร์ด
ใจ